สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีบ้านใหม่ต่ออีกด้วยค่ะ ไว้ลืมบอกทุกคนเลย นี่ค่ะ นี่ก็คือกระโดด สามารถเหาะเดินได้ โอ้ยอุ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 ้ยจุ๊บจุ๊บ อุ้ยกระโดดเติบ ทุกคน นี่คือการบ้าน นี่ค่ะ เนี่ยก็คือบ้านของเราโหเรามีบ้านเยอะแยะเลย มีอีกเลโก้นึง เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะ ดู สวยไหม มีบ้านไหนเพิ่มมาตรงนี้ ที่เราแนะนำกันตอนเด็กๆนะคะ ดู มาแนะนำตัวกันเถอะโอ้ย <laughs> ตัวนี้เลย นี่เอาชุดปกตินะคะ ก็คือ ชุดเนี้ยก็เป็นของตัวนี้หนูก็เลยสลับให้มันมีแฟชั่นบ้างอะค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็มีตัวชายด้วย มีแค่ตัวเดียว <laughs>